สบายดี สบายดีป้าลุง ขอกินตำบักหุงกับข้าวเด้อ มาเบิ่งตาเมก แม่หมอนมาหลินนำนางลุงตาเมกลุงเอ้ย
สบายดีจ้าปะลุง
อืม เอิ้น กินตำอัน บักหุง กับข้าว แม่เพิ่นไปหาเห็ดกับอ่อนน้อย ป้าจะลิปสติกบ่ฮะ ป้าเธอทาลิปสติกบ่ตัวสิเป็นกระเทยบ่เฮ้ย ฮะ
เบิ่งแต่มือ
บ่ สิเป็นกระเทยบ่ ฮะ สิเป็นกระเทย
อืม
เออเออ ฮะคือว่าเออเออ เออเออว่าซั่นสิเป็นกระเทยบ่เออเออ <laughs> แสดงว่าสิเป็นกระเทยแล้วเออเออนี่ พูนอันนั้นก็นอนปังงังโอ้ออโต้รับเลย ออโต้ทบน อ๋อ ร้านข่อย เอากินจ้ำเบิ่งฮะเพิ่นกินอยู่บ่ฮะจ้ำใส่ข้าวป้อนเบิ่งฮะ
No.
เอาพระชิบาโน
I know. จำนี้
เออเออ โน่เพิ่นว่า บ่กิน บ่กินเบิ่งเพิ่นมือจนแดงหมดลิ้นลิ้นแม่แล้วหั่นเนาะ
ไม่อยากกินจาเส้นตำมะหุง
อืมเพิ่นหาหยิบกินสินนั่นบางหงกับมันเม็ดมะกะทินบ่ ฮะ กินเม็ดมะกะทินบ่ โอ้ ว้าจ้ะเผ็ดบ่
ไข่กินน้ำหมู
เผ็ดบ่ หึ หึเอาบ่วงมาเคลียร์เอาบ่วงมาเคลียร์ในมากะทินในเพิ่นแน่ เคลียร์ในมากะทินนะเบิ่งข่อยซีมึงทรงสิเผ็ดอยู่ได้เขาว่านี่
บ่
หึบ่เผ็ด
น่ะ บ่ได้เผ็ดบ่ได้เผ็ดแห้ง
บ่เผ็ดบ่
อันนี้แม่คนกินยังบ่ได้กินน้ำคน
อืม
บ่ได้เผ็ด
เผ็ดอยู่ เผ็ดนั่นแหล้วอย่าว่าบ่เผ็ด อืม เอาบ่วงมาเคลียร์ในมากะทินให้น้องยุบกินนะ
เผ็ดสำหรับกินได้เหรอ
เอาบ่วงมามาเคลียร์เอาเม็ดมากะทินนะ ให้น้องกิน อืมเท่าตาหิบ อืมอืมอืม อืม <laughs> โอ้ยงามเด้ทาลิปใส่แก้มใส่หยังฮะอืม คักเลยเด้
กิน
เออเคลียร์เอาแต่เม็ดมากะทินให้น้องยุบกินเคลียร์ไปหลายๆเนี่ย
น้อยอยากกินแต่เสร็จตำมะหุง
เคลียร์ไปเส้นเส้นก็เคลียร์เม็ดก็เคลียร์มันยุบกินสบาย มันจังมาเลือก
อ่ะ
อืมเคลียร์ไปทั้งเม็ดทั้งอันเส้นมะฮุงค่ะ
เอา
อืมเอาออกไป ให้น้องยุบกินเคลียร์เอามึงหน้ามึงเลนเคลียร์ออก เออ เออแล้วก็เอาเม็ดอัน หมักเพชรออกแดงๆนะ
น้องกินครับ
เอากินลูกกิน เอายุบกินบักละ ยุบกิน เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน อ่ะกินบักละกิน นั่งน้ำลายก็เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะคะ เบิ่งเบิ่งไม่สิเคลียร์ให้นี่นี่เอื้อยก็เฮ็ดบ่เป็น นี่ เคลียร์ในนี่ให้นี่ แดงๆนี่ก็ออกนี่ นี่ เคลียร์ในนี่แล้วว่ะให้น้องนะฮะ นี่ มันยังยุบกินสบายนี่ฮะฮะ ของบักใหญ่โลดนี่ อืม อืม กินลูกกิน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  หมักตำบักหุงเด้อตาเมกหมักตำบักหุงเด้อ โหดนี่
กินกิน
กินบาดนี่ซ้ำสิกิน กินลูกกิน ตำบักหุงละล่าบ่มีซีนบ่มีเขียบหมู เขาเซโน่แล้วก็ออกมาลิดน้ำลานน้ำนั่นพี่น้องเอ้ยมาลิดน้ำลูกน้ำลานบ่ได้มาสองมื้อเลย บ่ได้มาสองมื้อก็ คิดฮอดไป อืม มา คิดฮอดหลาน กินบักละกินกินกินคำแพง คำแพงอีเมกิน อืม อืมยุบกินนี่มีแต่ในกระถินป้าสำสิกิน อืม ง้อเก่งอะไรบ่เผ็ด แต่เมฆบ่เผ็ดเก่งอะไร นางอ้นน้อยเพิ่นตำ อยากกินน้ำอยากกินน้ำ เอาน้ำให้น้องนะลูก น้ำน้ำน้ำ อยากน้ำแล้ว อยากน้ำแล้วอยากน้ำแล้ว
เออเออเออ
น้ำ ตัดผมเลยนี่ ตัดผมทรงหล่อ นี่มาน้ำเย็นมาให้แม่กินเนี่ย
บอก เป็นน้ำปกติเลย
บ่เย็นป่ะฮะ
อืม
เออในใช้ถุงกันนะเขาเนาะ อ่าอยากไปเอาถุงกระเทยนมให้แม่เนี่ยแม่ตั้งอยู่พู ข้างในพู ขอมาทางใน ลืมมาซื้อกระเทยนมมา แซ่บกินเม็ดกระถินนี่มัน เห็นเขาได้เฮ็ดปวกแล้วพากันไปหาเฮ็ดปวกเจ้าไอ้น้องเพิ่น สิได้อยู่บ่เนาะ ยิบกินเม็ดกระถินนะพี่น้อง เปื่อยมาแล้ว เปื่อยมาแล้ว นางอ้นกับแม่มาเพิ่นก็เอากล้วยให้ เอากล้วยให้แม่เมื่อกิน นี่กล้วยหวีหนึงกล้วยตึงตึง มักมีสุกเพิ่นเอาให้แม่เมื่อกิน <laughs> แม่มอนก็ไปเอาเสือมาพี่น้องเสือที่เอาไปแปลงไปแก้อันแหละ แล้วเรียบร้อย สี่โตสองแสน เขาเอาน้ำโตหนึ่งหาสิบพันกีบ หาสิบพันกีบก็ถือโตหนึ่งเก้าสิบบาทเป็นเงินไทย พอดีสองแสน สี่โตเนี่ยคาแปลงเสือเนี่ย แกะออกแล้วยับแขนออกยับข่างออกนะ แพงแพง บริถือได้นี่ไปแกะเสือนี่กะ แพง กิน กินข้าวบัง มากิน คำเลยไปเมื่ออะไรไปมองนะคะ คำเขาคำเขาเลย หามึงยัง อะไรต้องยางใส่ผัดถอดออกบ่นะ เรื่อยมันเลยจะเอาทองยางออก
เป็นฝาดมัน อ๋อ
ไข่ทำแมงวันมันหมักตอมคืออย่างหนึ่ง เข้ากินแล้วเขาตู้เย็นเมี่ยง กินแต่น้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพวกเราฮ้อน เหือย่อยเหือยางไม่มอนเอาคนเหือ คนเหือน่ะ ถ้าเฮ็ดหยังน้อยหนึ่งกับเมื่อยได้บ่แม่นบ่เมื่อยได้แม่นบ่นะสุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดดอก ก็กินยุกกินยาไปไปซั่นแหละสู้ไป <laughs> กินยาสู้ไปแต่ละมื้อว่าซั่นซะ <laughs> จักสิล้มมื้อใดแหละนับมื้อใดก็มื้อนั่นแหละ ว่าซั่นซะอายุเฮาก็ส่ำนี่แหละ ย่างเขาหกสามเลยแม่มนก็ได้ นับถอยหลังนับถอยหลัง <laughs> ร่างนับถอยหลังเดี๋ยวนี้ อ่าคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำตาเมเล่นน้ำน้องลุง โอเคบาย